มาแล้วจ้า วันนี้นุ้ยจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับร้านนวดไทยที่ประเทศเยอรมันนะคะ ว่าการนวดไทยนั้นทำไมถึงเป็นที่ถูกอกถูกใจคนเยอรมันนักหนาค่ะ ฉันบอกเลยนะว่าคนเยอรมันไม่ได้นวดเบาอย่างที่พวกเธอคิดนะจ๊ะ เรียกได้ว่าหมอนวดนี่นะ เลือดตาแทบกระเด็น แต่ลูกค้านั้น happy มากจ้า นี่ทุกคนนี่ฉันอยากจะให้ทุกคนเห็นนะจ๊ะว่าเมืองที่ฉันอยู่ มีร้านนวดไทยเยอะมากจ้ะ นี่หนึ่งร้านจ้ะร้านนวดไทย เดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงนะจ๊ะเดินไปอีกนิดนึง ก็มีอีกจ้านี่จ้าร้านนี้จ้า <laughs> ร้านนี้ต้องขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะทุกคน นี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวด้านหน้าก็มีอีกจ้านี่จ้านี่ <laughs> ร้านไทยจ้า ทำไมร้านนวดไทยถึงเยอะได้ขนาดนี้ ก็เพราะว่าคนเยอรมันชอบนวดนั่นเองค่ะ และวันนี้นุ้ยก็จะมาเล่าอีกเหตุผลนะคะ ว่าทำไมคนเยอรมันถึงชอบมานวดไทยค่ะ อันดับแรกนะจ๊ะทุกคน ทุกคนก็ต้องรู้ก่อนเนาะว่า นิสัยคนเยอรมันแล้วก็คือว่าเขาเป็นคนประเภทถึงมือหมอ คือเป็นนิดเป็นหน่อยเขาก็ไปหาหมอแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่เขาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือว่า มีปัญหาหลังจากการผ่าตัด ล้มหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะต้องทำนัดไปตรวจสุขภาพกับหมอ แล้วคุณหมอเนี่ยนะจ๊ะจะเป็นคนเขียน Rezept ให้เธอว่าเธอต้องไปทำกายภาพหรือไม่ และไอ้คุณกายภาพเนี่ยแหละค่ะที่เยอรมันเขาเรียกว่า Physiotherapy เวลาที่คุณได้นัดทีนึงนะคุณก็จะต้องทำนัดก่อนล่วงหน้าใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีเวลาให้คุณประมาณ20 นาที แล้ว20 นาทีเนี้ย เขาไม่ได้นวดให้คุณทั้ง20 นาทีนะ20 นาทีนี้เขาก็จะอาจแบบว่า ทำเอกสาร5 นาที <laughs> สอบถามอาการอีก5 นาที นวดอีกสัก 7-8 นาทีอีก2 นาทีคือการเตรียมตัวออกทำความสะอาดห้องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนั้นมันก็เลยทำให้แบบว่า คนเยอรมันแบบว่า นวดไม่สะใจอะอยู่ กดจึ้งสองจึ้งแล้วก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหาสิ่งที่แบบว่า มันน่าจะทดแทนกันได้ แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะอย่างเช่นนวดกับนักกายภาพเนี่ย คือเธอไม่ต้องจ่ายตังค์เธออาจจะจ่ายค่าธรรมเนียมเล็กน้อย ที่เหลือคือประกันจ่ายหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่กับการมานวดไทยอ่ะ มันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่มันก็ต้องแลกมาจากกับการที่แบบว่า เราต้องจ่ายตังค์เองอะค่ะทุกคนมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะ แล้ว ที่สำคัญเนาะอยู่นะ เวลาที่แบบว่า ทำนัดกับหมออย่างเงี้ยใช่ปะ มันต้องใช้เวลานานใช่ปะเธออุ้ยยิ่งหมอกระดูกนะเธอ กว่าจะได้นัด 2-3 เดือน กว่าหมอจะเขียน Rezept ให้ กว่าจะไปหานักกายภาพ ฉันหายปวดหายเมื่อยแล้วจ้ะ มันก็เลยแบบว่าเป็น alternative choice ที่คนเยอรมันส่วนมาก เดินตรงมาที่ร้านนวดไทยจ้ะ ถามว่าที่เยอรมันมีร้านนวดไหมมี แต่ส่วนมากแล้วเขาจะเป็นนวดแบบนวดสบาย นวด relax อะไรเงี้ยนวดน้ำมันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นกดจุดจริง ๆ หรือว่าแก้อาการจริง ๆ ก็นี่แหละ คุณพี่ physiotherapy นี่แหละ อ่าฮะ นี่ฉันเดินเร็วมากฉันเหนื่อย เธอหายใจไม่ทัน มันก็เลยเกิดเป็นอาการละชนิดละจ้า คนที่มานวดร้านไทยส่วนมากอ่ะ เขา ไม่ได้ต้องการ นวดสบายหรอก ก็จะนานๆทีมานวดสบาย แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ บางคนก็ชอบนวดสบาย แต่ว่านุ้ยเอาเล่าประสบการณ์ของนุ้ยแล้วกันเนาะ ส่วนมากแล้วคนที่มาร้านนวดไทยเนี่ย มาแก้อาการกันทั้งนั้นจ้ะ เป็นตรงนั้นปวดตรงนี้ โอ้ย จัดหนักจัดเต็มจ้ะ อย่าคิดว่าฝรั่งนวดเบานะจ๊ะ ฝรั่งนวดหนักมาก ร้านนวดที่นี่ก็จะแบบสบายๆ เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นโปร่งโล่งสบายเหมือนบ้านเราเนาะ แต่ว่า Liege จะแตกต่าง อ่ะแป๊บหนึ่งนะ นี่จ้า เตียงนวดจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเตียง นวดน้ำมันแถวบ้านเราเนาะ แต่ว่าเตียงตัวนี้เนี่ย จะค่อนข้างแข็งแรงหน่อย เพราะว่าถ้าน้ำหนักหมอนวดไม่ถึงเนี่ยนะจ๊ะ หมอนวดจะได้ปีนขึ้นไปกดจุดให้ลูกค้านะคะ ส่วนมากแล้วฝรั่งเขาจะนวดแบบใช้น้ำมันเนาะ ก็จะมีน้ำมันนี่นะจ๊ะเป็นน้ำมัน น้ำมันธรรมดานี่แหละ baby oil อะไรก็ว่าไป เพราะว่าฝรั่งบางคนเขาแพ้ เราก็เอาน้ำมันที่ อ่อนต่อไอ้นี่หน่อย เขาจะได้ไม่แพ้ แต่ว่าก็จะมีน้ำมันที่เป็นอโรมา ก็จะมีอย่างนี้นะจ๊ะ ฉันแค่อยากจะบอกนะจ๊ะว่า ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ้ย นวดฝรั่งเนี่ยนวดแบบ ลูบๆไหมเพราะว่าฝรั่งไม่เหมือนคนไทยใช่ไหมที่แบบว่าจะต้องนวดกดจุดหนักๆนู่นนี่นั่นๆ ผิดจ้า <laughs> ร้านนี้นะจ๊ะ นวดหนักมาก ลูกค้านวดแบบ ลูกค้าส่วนมากที่นี่จะเป็นแบบว่านวดหนักกันทั้งนั้นจ้า นี่คุณป้าคนนี้ปวดไหล่ยกแขนไม่ขึ้นนะคะ ก็ต้องมีการกดมีการรีดกันหน่อยจ้า แกก็เจ็บนะจ๊ะ แต่ว่าแกก็ทนจ้า ไหล่แกติดมากเลยนะ เพราะฉะนั้นคนที่อยากอาการดีขึ้นก็อดก็ทนจ้า ฉันบอกแล้วจ้า ไม่ใช่ว่าฝรั่งนี่จะนวดสบายอย่างเดียวนะจ๊ะ ส่วนคนนี้นะฉันบอกเลยจ้าไม่เอาแบบลูบเลยนะจ๊ะคาเมราจ้าลูกค้าประจำของคุณพี่ถาวรนะคะ นางบอกว่าถ้าจะลูบฉันอย่ามานวดฉันจ้านางขอให้คุณพี่ถาวรนี่จัดหนักจัดเต็มนะคะสองคนนี้เขานวดกันมาหลายปีดีดับแล้วจ้า <laughs> พี่ถาวรนี่ก็ขยุมแขกไม่ยั้งเลยนะจ๊ะแต่ถามว่านาง happy ไหมนาง happy ส่วนคนนี้คุณน้องดาเนียลค่ะ นางเป็นแขกประจำของที่นี่แหละ ปกตินี่นางจะนวดหนัก แต่มาวันนี้นางบอกว่า ฉันขอนวดเบานิดนึง ขอสบายสบาย relax อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านางเพิ่งไปเล่นกีฬามาจ้ะ นี่ขนาดบอกว่าขอเบาๆนะพี่ถาวรยังกดจนไหล่จมนะจ๊ะอยู่ <laughs> นางก็แอบขำค่ะ
Seicht ist besser.
ส่วนคนนี้ขอนวดสบายๆค่ะ แล้วก็ลูบน้ำมันไปเนาะ ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้นะ นางเพิ่งกลับมาจากไทยจ้านางบอกเลยนะจ๊ะว่าไม่ขอนวดแบบลูบนะจ๊ะกดอันไหนได้กดเลย เจอเส้นไหนตึงกดได้ตลอด เพราะนางมีความรู้สึกว่าหลังจากนวดแล้วเนี่ย นางรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของนางอ่ะผ่อนคลายขึ้นค่ะ ส่วนลูกค้าคนนี้นะคะ แต่ก่อนนี่นางไม่ชอบนวดหนักเลย แต่ว่าพอนางมีปัญหาที่ขานะคะ นางก็เลยลองให้กดจุดดูรีดจุดดูเนาะหลังจากนั้นนางมีความรู้สึกว่าขานางดีขึ้นค่ะ แล้วนางก็กลับมาตลอดเลยเนาะพร้อมกับการนวดแบบกดจุดค่ะ ลูกค้าบอกเลยนะคะว่า happy มากค่ะ ส่วนราคาค่านวดเนี่ยนะคะก็แล้วแต่รัฐแล้วแต่สถานที่ค่ะ บางที่นะคะตั้งอยู่ในที่ที่แบบว่าเป็นย่านใจกลางเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่านวดก็จะแพงค่ะ แต่นุ้ยพูดถึงรัฐของนุ้ยเลยแล้วกันเนาะรัฐของนุ้ยเนี่ยค่านวดไทยจะอยู่ที่ 40-50 ยูโรต่อชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเป็นนับนวดน้ำมันนะก็จะอยู่ที่ 45-60 ยูโรต่อชั่วโมงค่ะ คนเยอรมันเขาก็คงจะคำนวณนะคะว่ากับราคานี้แล้วเขาหายปวดหายเมื่อย เขาก็เลยเลือกที่จะมาร้านนวดไทย แทนที่จะไปหาหมอหรือไปทำ therapy ค่ะ ในร้านนวดนะคะก็จะมีส่วนที่ทางเจ้าของร้านต้องมีก็คือเครื่องซักผ้าค่ะ เพราะว่าเราจะซักผ้าบ่อยมาก ต้องซักอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีครัวให้กับพนักงานเนาะมีที่วางเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าก็เป็นปกติธรรมดาจ้าร้านนวดทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเราเท่าไหร่ แต่ก็จะมีเพียงแค่เตียงนวดแล้วก็ลักษณะการนวดที่แตกต่างจากประเทศไทยค่ะ ไม่ใช่แค่มีลูกค้าพอสำหรับทุกคนนะจ๊ะ ฉันบอกเลยจ้าว่าหมอนวดก็ขาดตลาดค่ะ ก็เพราะการนวดไทยทำให้คนเยอรมันหายปวดหายเมื่อยนะคะ ถึงจะมีร้านนวดไทยอยู่ติดกัน แต่นุ้ยก็เชื่อว่ามีลูกค้าพอสำหรับทุกคนค่ะ นุ้ยกล้าพูดได้เลยนะคะว่าร้านไหนที่มีการนวดกดจุดแล้วก็ร้านนั้นจะมีลูกค้าเยอะค่ะ และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ว่าทำไมคนเยอรมันถึงเลือกมานวดที่ร้านไทยมากกว่าที่จะไปหาหมอหรือว่าไปทำกายภาพบำบัดกับ Physiotherapeut ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนุ้ยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ Auf Wiedersehen.